สวยงาม สวยงามมาก นุ่มมาก
สไตล์เนื้อย่างอีสานไง
อร่อยมาก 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 กินแจ่วเค็มไปเรื่อยมันก็เผ็ด แต่พอตัดด้วยแจ่วหวานแล้ว มันก็ดีขึ้นมาเลย วันนี้มาไกลเหลือเกินนะคะ เราอยู่แถวเมืองทอง อยู่ที่ซอยปากเกร็ดแจ้งวัฒนะ หรือแจ้งวัฒนะปากเกร็ดนี่แหละเบอร์สี่สิบสาม
เป็นเบอร์สี่สิบสามนะแจ้งวัฒนะปากเกร็ดซอยสี่สิบสาม
ซอย เออซอยสี่สิบสาม หิวจนมึน อยู่ที่หมู่บ้านสหกรณ์การบินไทยนะคะ วันนี้จะพามากินเนื้อย่างแจ่วฮ้อนจิ้มจุ่มร้านหนึ่งได้ยินร้านนี้มานาน เพราะว่ามีมีพี่อ่ะเขาชวนเพชรมากินหลายรอบมาก แต่เราก็ไม่ได้มีโอกาสทีแล้วเราก็เห็นที่บล็อกเกอร์อ่ะคุณคอปอีทอ่ะเขาชอบลงบ่อยมาก วันนี้ก็ได้ฤกษ์สักทีนะคะ ว่าจะมาลองร้านนี้กันไปะลงจากรถเถอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ นี่ทุกคนถึงแล้วนะคะ เจ๊หมวยแจ่วฮ้อน ไกด์แพนไปดูป้าย ป้ายมันโดนแดดกัดอะ จนมันไม่เหลือคำว่าเจ๊หมวยแล้วอะ
เคยได้ยินแต่แดดเลีย
เออเออแดดเลียแดดเลีย เหมือนกันนั่นแหละ มันเป็นแบบที่วัดอุณหภูมิด้วยมืออย่างเงี้ยแล้วมันก็มีเจลแอลกอฮอล์ นี่นะพอมาถึงก็คือเราต้องมาจำเงินแปดร้อยบาทโอนมาก่อน เขาก็จะนำเงินแปดร้อยบาทมาคืนเลยเว้ยไม่ได้ไม่ได้หักจากมัดจำ เก็บเงินก่อน นี่นะให้ดูก่อน นี่ก็คือจะเป็นน้ำซุปนะ เมื่อกี้เขาก็ถามว่าอยากได้ความเผ็ดปกติไหม แต่เราบอกเผ็ดน้อยลงนิดนึงนะ แต่พริกก็ดูเอาเรื่องอยู่ ร้านเนี้ยเขาบอกว่าเปิดมาแบบยี่สิบกว่าปีแล้วอะก็ พี่ที่จองให้เรานะคะ พี่โบจากร้านพาสต้าอพาร์ตเมนต์ก็ฝากคลิปด้วยซึ่งขอบคุณพี่โบมาณที่นี้นะ ที่จองให้เราแล้วก็จัดการให้นี่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่พี่โบสั่งไว้ให้ อันนี้เนื้อน่อง อันนี้ส่วนนี้จะเป็นเนื้อดาวกระจายนะ ก็จะเป็นเนื้อส่วนหลังเขาบอกว่ามันจะนุ่มกว่า หอมมากเลยตอนเนี้ย บรรยากาศร้านมันก็เหมือนกึ่งกึ่งบาร์เหล้าเนอะเหมือนมากินแจ่วฮ้อนในบาร์เหล้า <laughs> น้ำจิ้มมาดูน้ำจิ้มกัน มือสั่นมีสองแบบ คืออะไรบ้างไม่รู้ ชิมนะ อืมแจ่วเขาจะออกเปรี้ยวๆ ได้รสมะนาวเลยแล้วอันนี้น้ำจิ้มอะไรไกด์
ไม่รู้มะขามมะ
เออ เก่งว่ะ ใช่
เดาเอา
อร่อย
มันน่าจะมีแจ่วแบบแจ่วเปรี้ยวเค็มกับแจ่วมะขาม
แจ่ว ใช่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  กินเลยไหม
เออลวกกินเลยลวกชิมก่อนเลย
ลวกกินเลย กินกุ้งก่อนไหม
กินได้
กินกินดูดูดิดูดิ กุ้งกุ้งกุ้ง โอ้เปิดให้ดู โอ้โหพริกพริกจัดๆเลยว่ะ มันไม่เผ็ดเกินไปว่ะ เฮ้ย มันไม่เผ็ดขนาดนั้นอ่ะ
อืม
มัน มันเปรี้ยวแล้วมันก็หอม หอมแบบพวกกระเทียมหอมพริกมากเลย กุ้งสดกรึบอร่อย ชอบที่เขามีหัวกุ้งแล้วมันก็มีเหมือนมันกุ้งมาด้วย มันจะแบบมันๆนัวๆหน่อยอะทุกคน
อะไรอ่ะ
เนื้อย่าง อ่านี่เป็นเนื้อสันนะคะควนี่มีเดียมแรสวยงาม สวยงามมาก ก็เลยบอกให้ทุกคนหยุดทำทุกอย่างแล้วมาถ่ายอันนี้แล้วก็กิน เพราะว่าถ้ารอนานเดี๋ยวไม่อร่อย
เอากินเลย
กินเลยนะ ชิมแบบไม่ไม่จิ้มก่อนเนอะโอ้
เบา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 
เออมันเหมือนเขาหมักอะไรมาสักอย่างด้วยมันมีรสชาติอะเค็มๆนิดหน่อยแต่แบบนุ่มมาก
สไตล์เนื้อย่างอีสานไง
มันดีคือมันนุ่มไม่เหนียวเลย ลองแบบจิ้มบ้างดีกว่า นี่อะ
โอ้โหเค็มแน่เลยเขาบอกเขา
อร่อยอะหายเมาบกแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะลวกให้ไก่กับอายกินก่อนเพราะรู้ว่าอยากกินเนื้อนะคะ อย่าลวกนานเกินไป เพราะว่าถ้าเนื้อพอมันสุกเกินไปอ่ะมันจะแข็งกระด้างไม่อร่อย
อืม
อยากให้มันแดงๆอยู่นิดนึงนะกำลังดีคือเนื้อเราไม่ได้ต้องกินสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนหมูนะทุกคน
เอาเพชรลองกินดู
เมื่อกี้จิ้มแจ่วอะไร
แจ่วเค็ม
แจ่วเค็มเอาจิ้มแจ่วเค็มก่อน
จิ้มเลยแบบอร่อยยังไงก็อร่อย
เดี๋ยวเนื้อหนีไปไหนแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวเนื้อ
ปล่อยมันลงมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
เนื้อหาย เดี๋ยวเดี๋ยวชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ overcook นะทุกคนเพราะว่ามันจะแข็งเกินไป
สุกเกิน
สุกเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยน้องน้องหายจริงอะ
เอาใหม่ไหม เอาใหม่เถอะเอาใหม่เถอะเอาใหม่เถอะ
<laughs> น้องหนีเราไปแล้วอ่ะอ่ะอ่ะลวกลวกในกระชอนเลย
เอาใหม่เถอะ
ป้องกัน
เออ
ป้องกันน้องหายไปอีกนะ มือสั่น อืม เฮ้ย มันกรึบกรึบอะอร่อยอะนุ่มกรอบแบบเฮ้ยดีอะ
ดาวไหมดาวตอนนี้บอกนุ่ม
เนื้อดาวอันนี้ดาวกระจายนะ เป็นส่วนเรียกว่าส่วนส่วนหลังเขาบอกว่าส่วนนี้จะนิ่ม อ่ะอ่ะจิ้มจ้า ลองเป็นแจ่วอันนี้เรียกว่าแจ่วอะไรนะแจ่วมะขาม
ๆจะเออน่าจะใช้มะขามเปียก
หูนุ่มมาก อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมาก มาชิมซุปกันดีกว่า ผักเราเริ่มเปื่อยแล้ว เราชอบกินผักเปื่อยๆมากเลย โอ้ยเจอแล้ว ชิ้นที่หายไป น้องกลับมาแล้วนะคะแจ่วฮ้อนเราชอบตรงที่มันหอมใบโหระพา มันมีกลิ่นสมุนไพรอ่ะ กินเราเวลาไม่สบายหรือน้ำมูกไหลอะแบบคล่องเลยอ่ะจมูก ก็ใครไม่จองอ่ะหมดสิทธิ์กินเลยนะ เราก็ถามพี่โบพี่อาร์นะคะที่จองมาให้ว่าทำไมอยู่ดีร้านนี้มันดัง เขาก็บอกว่าก็มีบล็อกเกอร์มากินแล้วก็ลง แล้วหลังจากนั้นก็คือตุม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 คนก็คือมาเรื่อยๆเลย เมื่อก่อนเจ๊อะไม่เก็บมัดจำมาได้เลยแต่ว่าพอร้านมันไกลแล้วคนเทบ่อยอ่ะ
อืม
ก็เลยต้องมาจำแปดร้อยบาทแล้วก็จะคืนเป็นเงินสดให้แบบเราเมื่อกี้ตอนมาถึงนะคะอ่าพวกพี่เขาว่ากินร้านนี้มาประมาณยี่สิบปีได้แล้วอ่ะกินตั้งแต่แบบเรียนหนังสืออ่ะจนโอ้โหตอนนี้ทำงานเขาบอกว่าลูกเจ๊อ่ะลูกสองแล้วตอนเนี้ย <laughs> พี่เขาก็ยังกินอยู่ชิมดีกว่า อืม ลิ้น ลิ้นมาแล้วทุกคนกลับมาที่ซุปก่อน ก็คือ นี่ขนาดบอกเผ็ดน้อยอะซึ่งก็ดีแล้ว ถ้าเผ็ดปกติเผ็ดน่าจะเผ็ดเกินไป <laughs> แต่ว่ามันหอมมากเลยอะก็ตอนนี้น้ำมูกกำลังจะไหลนะ จมูกกำลังจะแบบโล่งละ <laughs> แอบเหลือบไปเห็นเขาเขียนว่าร้านมีพ่อครัวคนเดียวค่ะ สั่งเยอะทำไม่ทัน สั่งพอดีทานนะคะนะคะ สั่งพอดีทานนะจะได้แบ่งๆกันกินด้วย โอ้โห น่ากินมากเลยอะกินแบบไม่จิ้มก่อนนะ โอ้โห มันมันกรุบมากเลยอะลิ้นไม่เหนียวเลยอะ อันนี้เขาเรียกได้ว่าแบบ perfect อะเขาย่างมาสุกพอดีนะ อาจจะแบบอ่ะไม่ได้เห็นว่าเป็นสีแดงๆแต่ว่าจะบอกว่าลิ้นไม่เหนียวเลย แล้วก็มันกรุบดีมากหวาน จิ้มกับน้ำจิ้มคือ โคตรดีอะ ชอบเมนูไหนที่สุดคะ
กุ้งแช่น้ำปลาด้วย เอาจริงชอบหมดเลย
อร่อยทุกอย่าง
ใช่
เข้ามาไหน
อร่อยทุกอย่างเลย
เนาะ
อยากมากินอีกอ่ะแต่ไกลบ้านไปหน่อยอ่ะ
แต่ไกลมากเนาะ โอ้ยดีหมดเลยดีหมดเลยดีหมดเลย คลิปนี้มันอร่อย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 ไม่รู้จะพูดอะไรมากจนไกด์บอกว่าให้พูดว่า กินแจ่วเค็มไปเรื่อยๆมันก็เผ็ด แต่พอตัดด้วยแจ่วหวานแล้ว มันก็ดีขึ้นมาเลย จะได้มีคอนเทนต์ใส่ใช่ สวย อร่อยขอแสง นี่เป็นเมนูของทางร้าน ซึ่ง อ่าเมื่อกี้ไกด์ถามว่ามันไม่มีเมนูอื่นเหรอ เราก็เลยเออว่ะจริง ไม่ได้คิดเลย เขาสั่งอะไรให้ก็กิน นี่ก็จะมีแบบ เนื้อน่องลาย อ๋อ ราคาจานละสามร้อยเก้าสิบ ดาวกระจายสามร้อยเก้าสิบ มีน่องลายสด มีลิ้นวัวย่างอันที่เป็นสีแดงๆ มีดอกจันก็คือเป็นเมนูแนะนำนะแจ่วฮ้อนหมูหนึ่งชุดประกอบด้วยน้ำซุปเนื้อสดผักและวุ้นเส้นอ่ากุ้งแช่น้ำปลาส้มตำเฮ้ยเขามีข้าวสวยญี่ปุ่นด้วยนะ น้ำตกลาบคอหมูย่างมีอ่าประมาณนี้บอกว่าโปรดตรวจสอบรายการอาหารทุกครั้งก่อนชำระเงิน เพราะพี่โบบอกว่าบางทีเจก็เหมือนลืมไปว่ามีมัดจำมาแล้วนะ ก็คิดบวกไปอีกแปดร้อยก็มีต้องเช็คทุกครั้งนะ แต่เมื่อกี้เขาคือเรามาแล้วสำรองโต๊ะล่วงหน้า ศูนย์ แปด หก แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด นะคะ Facebook เจ๊หมวยแจ่วฮ้อน จิ้มจุ่มอีสาน จองโต๊ะผ่าน inbox ได้ ไม่จองไม่ได้กินนะจ๊ะ นี่นะคะ จานสุดท้ายที่เราเมื่อกี้เราสั่งเพิ่มไป อันนี้จะเป็นเรียกว่ายำเนื้อยวน เขาบอกว่าจะมีส่วนผสมของกะปิ เพชรสั่งเผ็ดน้อยนะ เพราะว่าเจ๊หมวยเขาก็จะทำค่อนข้างเผ็ดระดับหนึ่งเลย ก็จะมีใส่มะเขือเปราะใบโหระพานะ ก็นี่เนื้อจุกๆทุกคน อ๋อเนื้อเขาก็จะมันมันมันเหมือนเนื้อสไลด์เป็นชิ้นเล็กๆอะบางๆ กินเลยนะกินเลยนะ อืม เหมือนกินไอเนี้ยเว้ย น้ำพริกกะปิอร่อยมากเลย มันเหมือนเป็นน้ำพริกกะปิที่แบบเจือจางนิดนึงแล้วก็คลุกกับเนื้อ ไม่ได้ข้นอ่ะ อร่อยมาก อืมน้ำเขือเปราะก็อร่อย นี่คือสภาพตอนนี้นะคะ เกลียงเกลียงเกลียงเหลือยำเนื้อนิดเดียว เมื่อกี้ไกด์อาจจะกินเนื้อน่องลายเพิ่ม อยากสั่งเขาก็บอกว่าไม่ไม่ให้สั่งแล้ว เพราะว่าเนื้อเขามีจำกัด ก็คือสองคนต่อหนึ่งจาน หนึ่งจานนี้นะ เพราะว่าเนื้อหายากแล้วเราก็ต้องสั่งล่วงหน้าเท่านั้นด้วยเนอะ ตอนนี้คือเผ็ดอยู่ใช่ไหม
มันเผ็ดร้อนร้อน
ร้อนเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรด้วยแหละแจ่วฮ้อนจิ้มจุ่มเนอะ กินแล้วมันจะแบบร้อนๆ น้ำมูกไหล น้ำตาไหลเลย แต่ว่าก็ดีเหมือนคล่องคอดีทุกคน
เป็นไง
อร่อยแบบอร่อยเลยเราว่าที่เด็ดไม่แพ้คุณภาพของเนื้อก็คือน้ำจิ้มของเขาอะเนอะตัวแจ่วทั้งแจ่วเค็มแจ่วหวานแล้วก็ตัวยำเนื้อคือรสชาติมันกลมกล่อมแบบมันไม่ได้ต้องการอะไรที่แบบมาปรุงเพิ่มให้อร่อยขึ้นเลยแบบทุกอย่างมันลงตัว
ใช่ เออ
perfect อร่อย
ชอบที่สุดคืออะไร
ชอบสุดก็เหมือน
มีลิ้นกุ้ง
เลือกไม่ถูกอะชอบเนื้อชอบเนื้อไอ้เนี่ยเราว่าเนื้อดาวกระจายกับเนื้อน่องลายอร่อย
อ่า
มันมันนุ่มมากเลยอะจริงๆมันอร่อยทุกอย่างเออเหมือนทุกคนแหละว่าไม่อยากเลือกอะมาอีกก็คงสั่งอย่างนี้อีกทุกทั้งเซตอะอร่อยอร่อยเดี๋ยวเช็คบิลดีกว่า
เออ
สรุปให้ฟังว่าวันธรรมดาเปิดสามรอบก็คือเที่ยงห้าโมงหนึ่งทุ่มวันเสาร์อาทิตย์เปิดสี่รอบเที่ยงบ่ายสองห้าโมงหนึ่งทุ่มจองมานะคะเพราะว่ามีแค่รอบละสี่โต๊ะเท่านั้นนี่คือราคาทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบนะคะทุกคนเข้ามาในห้องน้ำพี่โบบอกว่าห้องน้ำที่นี่คือชักโครกไฮเทคมากนะคะแม้ว่าจะอยู่ในห้องเล็กขนาดนี้นี่มีรีโมทที่กดฝารองนั่งขึ้นลงด้วยอ่ะมีมีคู่มือการใช้งานพร้อมเลยนะฝารองที่รองนั่งเปิดปิดอัตโนมัติห้ามใช้มือเปิดต้องการยกใช้รีโมทด้านข้างประตูนะคะเขาบอกว่าที่ห้องน้ำดีขนาดนี้เพราะว่าลูกของเจ๊ทำงานที่เนี่ยโตโต้จ้ะ <laughs> ทุกคนนี่ก็คือเจ๊หมวยนะคะ
ค่ะ
อ่าเจ๊หมวยฝากร้านหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เต็มยาวไปถึงมีนาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขายดีมากๆ <laughs> ฝากร้านหน่อยค่ะฝากร้าน
ถ้าลูกค้าจะมาก็อยากให้เข้ามาในใน inbox นะคะแล้วก็หรือเพจก็ได้ค่ะว่ามาจองแต่ถ้ามาตอนนี้มันไม่ไม่ได้ค่ะเต็มค่ะช่วงมันไปถึงมีนานะคะ
ไม่มีไม่มีเต็ม ก็ถ้าใครอยากกินก็อดใจรอนะคะ
อดใจรอนะครับได้ทานแน่เพราะว่าเราต้องการของวัตถุดิบที่มันมีมาก
อ
ถ้าเราไม่มีวัตถุนี้เราทำไม่ได้ถ้าเราไม่มีวัตถุดิบพวกืนี้
ืม อ มขอบคุณนะคะ หลังจากได้คุยกับเจ๊หมวยเมื่อกี้สรุปคือคิวมันเต็มยาวถึงมีนาแล้วอะแต่ว่ายังจองเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ ส่วนมัดจำอะก็คืออาจเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทอยู่ที่จำนวนคน เพราะว่าคนอะชอบเทรถติดบ้างลืมบ้างอะไรเงี้ยมันก็เสียโอกาสไปนะอะไรประมาณนั้นเมื่อกี้กินไปประมาณ
อืม อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย ตกคนละประมาณหกร้อยกว่าบาท คือเขาใช้เนื้อดี เราเลยต้องจองล่วงหน้าเพราะเขาจะได้เอาเนื้อมาแบบปริมาณที่แบบพอดีพอดีนะเนื้อก็จะคุณภาพดี เจ๊บอกว่าเนื้อส่วนมากซื้อจากวิลล่านะจ๊ะ เห็นอย่างนี้สั่งเนื้อจากวิลล่าคลิปเลยแล้วกันนะ
สั่ง
วันนี้อร่อยมากเลยมาไกลมาก ใครอยากกินก็จองมาได้เลยนะคะที่ Facebook ตามเดิมพูดไปหมดแล้ว
อืม
วันนี้ไปก่อนฝาก TikTok ด้วยค่ะ บ๊ายบาย